ล่าสุดผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ลงพื้นที่พบปะพูดคุยให้กำลังใจครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านน้ำเพียงดินพร้อมทั้งมอบสิ่งของช่วยเหลือครับ ที่โรงเรียนบ้านน้ำเพียงดิน ตำบลผาบ่อง อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายเอกวิทย์มีเพียร ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยนางชดานุชมีเพียร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน คณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้ลงพื้นที่พบปะพูดคุยให้กำลังใจครูและนักเรียน โรงเรียนบ้านน้ำเพียงดิน พร้อมทั้งมอบสิ่งของช่วยเหลือ เครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็น แก่นักเรียน ซึ่งผู้มีจิตศรัทธาได้บริจาคผ่านเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้พูดคุยกับผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูและนักเรียนเพื่อให้กำลังใจ และเยี่ยมชมความคืบหน้าการฟื้นฟูให้โรงเรียนกลับมาเปิดการเรียนการสอนได้ตามปกติ โดยที่ผ่านมาหลายหน่วยงานได้ระดมให้ความช่วยเหลือทำให้โรงเรียนกลับมาเปิดการเรียนได้แล้วบางส่วน
ทั้งนี้ค่ะโรงเรียนบ้านน้ำเพียงดินเป็นพื้นที่ประสบอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากช่วงปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาทำให้อาคารเรียนและอุปกรณ์การเรียนได้รับความเสียหายรวมทั้งแปลงทำการเกษตรโรงเพาะเลี้ยงเห็ดและบ่อเลี้ยงปลาที่ได้รับความเสียหายเบื้องต้นสำนักงานเกษตรจังหวัดแม่ฮ่องสอนและสำนักงานประมงจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้มอบก้อนเชื้อเห็ดและพันธุ์ปลาดุกให้กับโรงเรียนโดยโรงเรียนบ้านน้ำเพียงดินเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 106 คน